ไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC มาแล้วเพื่อนๆค่ะ
อย่าห่วงใยนอน้ำอาย
เอา
อย่าห่วงใย
ไม่ยังล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อภิ
นอน้ำอาย
นันท์ไงดาวเสาร์ครับผม
นอน้ำอาย
อภินันท์ไง
อภินันท์ไงบ่น้อยนะบ่น้อย
เป็นไอายของอภินันท์น้อย
แม่นครับผมไอ้ของอภินันท์น้อย
อันนั้นดาว
ส่งความสุขช่วง
ไทยอันนี้ดาวยัง
ว่า
พี่น้องกันแล้วกัน
อันนั้นอภินันท์น้อย
กับลำเพลินแห่ง
ดาวเหนืออันนี้ดาวใหญ่
โอ้ อันนั้นดาวอันนี้อภินันท์น้อยดาวไทย
ผู้ใด
อภินันท์น้อยดาวไทย
โอ้ยเบียดอยู่นั่นบ่
เออเล่นเบสอยู่นั่นอภินันท์น้อยดาวไทยอันนี้ดาวเหนือ
ว่าครับดาวใหญ่ครับผม
ดาวเยอะดาวใหญ่
ขอหลีกหนทางไป
ปัด มางามแท
เส้นทางคนดี
้ สวัสดีค่ะ
ไล่สดบ่
ฮะ
ไล่สดสิเฮ็ดคลิปบ่
ก็ได้จักคลิปอยู่เนี่ย
มางามคักแท้
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้
นี่บอกเขาอ่านว่านางเอกหนูบนหนูรางอ่ะ
อ อยู่วัดวัดอะไรนะคะ วัด
ปราบ
ถ้ามีเศรษฐ
วัดอะไรนะวัดปากปราบี
มาขอ
วัดห้วยปาก
ห้วยปราบ
แต่งเถิดน้องไม่ต้องรอพี่ชาย
วัดห้วยปราบค่ะพี่น้องมาเด้ อค่ะมาเจอ
ได้
นะคะ
กับคนรวยรวย
อ่อนซ้อน
คนสวยคงไม่ขัดสน
สะอ่อน โหดโพโยธา
กำลังเตรียมตัวขึ้นกลุ่มเปิดค่ะ อยากให้พี่น้องมาเจอกันหนา
เป็นบอ
หน้า
เวที
มนอ่านทนไม่ไหว
แบ่งให้น้ำเนี่ยความงาม น้อยนึงเอา
ถึงจะรักเธอเท่าฟ้า
น้อยนึงแม่
ออกกลุ่มเปิดป่ะเนี่ย
บูชารักน้องเพียงกาย
ออกกลุ่มเปิดป่ะ
แล้วไอ้นี่
แต่ ต้องยอมทำใจ
ลำเข้าก็เปิด
ความสุขสดใสชั่วกาลละนาน
หมอลำซิ่ง
น้องจ๋าอย่าช้ำใจ
มาใส่โตใหญ่แท้
ฮะ
อย่า
มาใส่โตใหญ่แท้
หมอลำก่อนเขาแจ้งกันทีตอนลำลำตัว
ฮะ
หมอลำก่อนทำไมเขาเขาลำตัว
มารับก่อนสมัยเก่า
มาจีบหมอลำก่อนเนี่ยมาเนี่ย
ให้คู่ควรกัน
มันใหญ่โพด
เหยียบยากยากหมดแล้ว
ผมลิขิตกีดกัน สั่งให้ตาวาคู่ควร
บ่เป็นใส่เสื้อเอ็ดดี้บ่
ฮะว้ายบ้าดีเนาะ
สวยคือไอ้สิขอไปตามมาสวยคือไอ้สิขอไปตามมาเธอละพักคือแพง
เอาเครื่องเสียงขึ้นรถแท้วะ
ฮะ
ว่าเป็นแขกแม่น้อง
เครื่องเสียงรถครับ
พ่อแม่น้องกับว่าเรื่องศักดิ์ศรีน้องได้เป็นคนดีแล้วพี่ก็ดีใจเด้อคนเสลา
อเมเจอร์มื่อนี้อัด
อัดดีเนาะ
อย่า
กระจกวัดแต่เปลี่ยนใหม่เลยนะ
คนเสลาอย่าน้ำดีเนื้อในสัตว์พันที่ว่า
ได้เงินกฐินก็คือเปลี่ยนกระจกใหม่นะกระจกแตก
เครื่องเสียงอัดดีครับ
อยู่คือกันขอความสัมพันธ์
แล้วเธอไปว่า มอนิเตอร์เราได้ตัวนี้มา
อย่ารอให้เลยคนดีฮักคนนี้เราพี่มอง
แม่น ว่าตัด ได้ยินไปบ่
กันขอความสุขเถิดเจ้าวันจะมีน้ำตาจงมองตาพี่เจ้า
ได้เงินกฐินก็คือว่าเปลี่ยนกระจกวัดใหม่เลยนะกระจกแตก
กระจกว่าได้เปลี่ยนใหม่เห็นบ่
สาวเจ้าบ่าว เศรษฐีเรือนราส่วนพี่
เครื่องเสียงเลิศคักมานี่
ตาเจ้าตัดปัญหา ไม่มากมาย
เป็นตาคนหลายเนาะ เป็นตาคนหลาย
หลาย
นั่งไม่ไหวก็เสียใจเราคน
ผู้ใดกันสิมาผู้ใดก็ว่าสิมา
นั่งไม่ไหวก็เสียใจเราคนในแทนคุณก็แจงแค่แทนกัน
จักสิเห็นเฮาหรือบ่ดอก <laughs>
น้องไอ้น้องของพี่ไม่หลับจะเย็นยิ่งกว่ากับพี่ไว้
พี่น้องยังหนาหลายหลายแต่ว่าเพิ่นบ้านเนี่ยเขา
ไปสาลาพันยางของมือ
หลายคัก
ไปสาลาพระยางของมันเจ้าพระสุขเจริญเจ้าพระสุขเจริญเจ้าเรื่องเงินไปหลับของไอ้น้องของพี่ สดใสก็หลีกทางเธอไปแต่ห่วงใยน้ำอาย
เออ
อย่าห่วงใย
พี่น้องกันแล้วค่ะแม่ค่ะพี่น้องคะตอนนี้นะคะ
ต่อน้ำอาย
หมอลำซิ่งอ่ะ
ต่อน้ำอาย
เดี๋ยวไปเราในกลุ่มเปิดก่อนนะคะหนูบนฟุกแล้วก็เมย์นะคะกำลังเตรียมโตแล้วค่ะ
ส่งความสุขกันต่อกันแล้วกันครับกับพี่อุเทนเพชรลำเพลินครับมวลซืนโฮเซลในช่วงแรกนะครับ
ว้ายสะอ่อนเครื่องเสียงไหล โอ้ยอยู่ในเต็นท์กับฟอนอยู่ว่าสัน ฟอนอยู่ผู้เดียว
บอกในทางที่เคยมีความหลัง
นี่ค่ะพี่น้องคะ คุณนายคุณนาย
ย้อนความเดิมเมื่อครั้งที่เขามานาง
พี่น้องกำลังอยู่ทั้งใจทั้งนอกคุณพี่น้องคะ
คุยเธอเขาทำรอบบอกรักที่ยังเคยเจอหัวใจพังเพลอ
ข้างนอกก็เยอะนะคะข้างนอกก็กำลังสิเข้ามานะคะ บัตรเราวันนี้ราคาแค่
ถึงเดินเธอ
160 คะแนน
แต่มาวันนี้เขาไปลา
คนหลายแห่แน่นอนพี่น้องเฮาเบิ่งเอาโลด
กลับเขาลาไปลาเปรียบดังสายน้ำชีหัวใจลอยล่องจะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำชีไหลไปไม่
แย่กันว่าสัตว์ ตายบ่ มีเครื่องเป่าค่ะพี่น้อง
ย้อน
มีเครื่องเป่า นั้น เออ แล้วก็ตีของเรานะคะ
สอนสาให้ลืมเขาสารพัดเด็กคนใหม่สองหาผู้ไก่เขาเห็นเขาสองทางความรักมาแต่ว่าควายมันบังกันอะไรของใจได้หนองกันมาจอบไม้บอกคนใหม่คน
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณความรักความเมตตาจาก FC ทุกท่านและก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่อยู่ลานเพลินแห่งนี้นะครับเอาส่งความสุขกันต่อนะครับในรูปแบบของนะครับ
นี่นี่ ทรงแล้วทรงแล้ว
วัฒนธรรมอีกแขนงหนึ่งของทีมงานนะครับนั่นก็คือหมอลำซิ่งนะครับส่งความ
คอนเสิร์ตลำซิ่งครับมีหลักแฟนเพลงพี่น้องทีมงานเพชรลำเพลินสรรหาจัดสรรให้สู่พี่รักแฟนเพลงมวนกันแน่นอนครับเชิญพบกับ
ห่วย ไม่หยังล่ะ เอาคือขาวคือใสแท้ละมือนี่คุณนะ ปาดมาโปรดมาโพดแท้ ปาดขาก็ขาวว่าสาน
หนูบนสุวิมลเพชรลำเพลินพร้อมด้วยน้องเมย์เมลิพาพระเอกฟลุ๊กณัฐพลกับคอนเสิร์ตลำซิ่งเพชรลำเพลินครั
เดี๋ยว
บ
เนียนครับอยู่ไปเหี่ยวว่ากัน
สวัสดีค่ะ
<laughs> เน่นโอ้ยหาเบาเนาะ
สวัสดีครับ
บนสุวิมลเพชรลำเพลินกราบสวัสดีพี่น้องเฮาชาววัดห้วยปากนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวบอวิน พี่น้องชลบุรีสุขุสุคนนะคะ มือ10 นิ้วนะคะกราบนมัสการนะคะไปยังคุณหลวงพ่อค่ะพี่น้องพร้อมเด้อเดินหน้าเวทีมื้อนี้ที่มาอยู่ย้อนก่อนใส่กันนะคะจะไหนมือนี้ฝากพี่น้องนะคะมวนซืนโฮเซลน้ำกัน อยู่น้ำกันยาวๆจนบางหอบปีนาทีสุดท้ายสาธุเด้อค่ะหมอลำเพชรลำเพลินมาหลอกหมอลำมา เสียงมวลลำดีลำให้ถือหูผู้ฟังลำให้งามตาผู้เบิงเสียงมวลลำดีคือเสียงบังกูบังตาไลผลเด้อหน้าเวทีขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ รอบนี้ลงศูนย์พาพี่น้องมวลค่ะ พี่น้องเอ๋ยสู่เวมนต์ผู้นี้สิมันหูเฮียนคุณหากว่าบุญยังมีโยศสูงดอกเพียงฟ้าโตกกระเทินว่าได้สู่บ่ถอยหลังในคนสานับแต่มือสิงห์มาแฟนลุงป่าให้ซอยสู้แฟนเชหน่ยดังได้มอบมาในห้องลุ้นความอบอุ่นที่มอบให้จำได้บ่ลืมกราบขอบอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บาทขอทานให้ลำแย่งในเด้อพี่น้อง เสร็จพิธีขาย ย่อคู่แล้วสุนาง เสียงเอ้ยเสียงเสียงมาดึงตึงทางฟังแล้วบนบ่นอ ขอบคุณแฟนผู้นั่งจออยู่รอเบิ่งการแสดง ดีใจแห้งที่แฟนแฟนแม่นบุญเอ้ยอีนางโลน คันลูตนและคันลูตนให้เชียร์ไว้ เป็นแรงใจหัวสว่างขอบคุณพ่อผู้เพิ่นจ้างขอบคุณแม่ผู้เพิ่นจ้างแฟนฟังแล้วว่าชื่นชม สู่เวมนต์ขอกราบก้มอีกเทื่อที่เชียร์หนู หากคนหนูจนเจือยบ่ลืมเสียงอีนางลน ละคันลุตนให้เชียร์ไว้มาฉลองในงานทานขอบอนบ้านให้เสริมทรง สู่เวมนต์บ่ดังดงคนละบานทงลูกนางเตีย ให้เชียร์ไว้ บ่ใน เด้อ ละแฟนโอ้ยโอ้ยนา โอ้ยน้อย ละนา
เจอกันในคลิปหน้าจ้า
อารมณ์